เมื่อวันพระใหญ่ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดพิธีกตัญญูบูชาครู เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ร่วมประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ โดยภายในพิธี พระอาจารย์ธีรวัฒน์ ญาณธีโร ประธานสงฆ์ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้จุดธูปเทียน และถวายเครื่องสักการะบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศลให้กับตนเอง ทั้งเป็นการทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังได้ร่วมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมระลึกถึงหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกายให้สงบนิ่ง เชื่อมสายบุญกับท่าน ยิ่งนึกถึงหลวงปู่ทุกท่านก็ยิ่งปลื้ม ให้ท่านได้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยจากภัยอันตราย ก่อนที่จะได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาธรรม ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งทุกขั้นตอนของกิจกรรมค่ะ ก็เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้มีบุญที่ร่วมกิจกรรมบุญสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่ธุดงคสถานห้วยเม็ก วัดแก้วสำเร็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ